สวัสดีครับบรรดาสื่อมวลชนที่รักทุกท่านวันนี้ก็ถือโอกาสมาเยี่ยมเยือน สถานประกอบการที่อยู่ในโครงการ Factory Sandbox นะท่านคงเข้าใจแล้วล่ะผมเขาพูดมาหลายครั้งแล้วมันคืออะไรคือมาตรการของแต่ละโรงงาน อุตสาหกรรมเขาต้องดูแลลูกจ้างพนักงานอย่างไร วันนี้เห็นการทำงานจากการชี้แจงมาก็ขอชื่นชมบริษัทนี้นะครับ เอส บี Furniture ซึ่งถือเป็นสถานประกอบการรายใหญ่ รายหนึ่ง ในบรรดาหลายพัน และโรงงานใช่ไหม เป็นหมื่นนะบ้างหลายหมื่นนะทั่วประเทศเนี่ย ผมก็ได้คุยกับท่านผู้บริหารงานผมก็ชื่นชมในการบริหารงานของท่านในคนรุ่นใหม่ที่เป็นคุณแม่ฝากให้ดูแลให้ดูแลอยู่ตอนนี้มอบหมายลูก สามสี่คนได้ดูแลอยู่ก็ตรงกับมาตรการที่รัฐบาลออกไปเพราะฉะนั้นจะเห็นว่า หลายอย่างเนี่ยมันผลสำเร็จเกิดขึ้นจากอะไรจากมาตรการของรัฐบาลซึ่งนำ มาจากภาคสาธารณสุขภาคอะไรต่างๆที่เกี่ยวข้องเสนอขึ้นมาผมเองก็จะมีหน้าที่ในการที่จะนำเข้าสู่คอรอมอในการพิจารณาให้ความเห็นชอบ นะอะไรที่เป็นความริเริ่มที่ทำได้หรือไม่ได้นายกก็ได้นำไป เพราะนายกจำเป็นต้องศึกษาจากต่างประเทศด้วยนะรอบบ้านสถานการณ์โลกอะไรต่างๆเหล่านี้ เรามองบ้านเราอย่างเดียวมันก็คงไม่ได้วันนี้สิ่งที่โรงงานนี้ทำไปผมถือว่าเข้ากรอบทุกอย่าง ขอชื่นชมแต่ประเด็นผมเป็นห่วงโรงงานอื่นๆด้วยว่าจะทำยังไงซึ่งนักวิชาการก็รับไปแล้วอันนี้จะเป็น sandbox อันหนึ่งที่จะเป็นเป็นแม่แบบต้นแบบของโรงงานขนาดใหญ่ต่อไปในอนาคตในเร็วๆเนี่ย ผมคิดว่าทำอยู่แล้วล่ะหลายโรงงานนะจ๊ะ แล้วก็มีการก่อนหน้านี้เนี่ยเขาก็ได้มีการบริจาคเครื่องมือแพทย์สิ่งอุปกรณ์ต่างๆช่วยเหลือประชาชนดูแลประชาชนในพื้นที่ไปด้วยแล้วนะนั่นสิ่งที่ชื่นชมวันนี้ก็คือเขาได้มีการเตรียมการก่อนที่จะเปิดมาตรการ Factory Sandbox ใช่ไหม หลายวันอยู่นะเพื่อเพื่อตรวจคัดกรองต่างๆหรือจัดระเบียบต่างๆจนกระทั่งเข้ามาสู่การใช้มาตรการวันนี้ได้นะครับขอชื่นชมทุกอย่าง ขอให้มีความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าสืบไปเพื่อเป็นกำลังสำคัญของประเทศชาตินะครับเพราะว่าเราท่านประกอบการได้เราก็รัฐบาลก็ได้เรียกภาษีจากท่านใช่ไหม เราก็ไม่อยากให้ต้องหยุดการประกอบการเพราะการส่งออกของเราวันนี้ก็เริ่มดีขึ้นดีขึ้นตามลำดับ ขึ้นมาหลายเปอร์เซ็นต์นะ สิ่งที่เป็นตัวเลขในวันนี้เราต้องมาพิจารณาก็คือตัวเลขของการแพร่ระบาดในต่างประเทศหลายประเทศก็มาดีขึ้นดีขึ้นวันนี้กลับมาร้ายแรงเหมือนเดิมอีกแล้ว เพราะฉะนั้นสถานการณ์แวรี่ได้ตลอดเพราะนั้นมันขึ้นอยู่กับพวกเรากันเองอ่ะประชาชนทุกคนต้องระมัดระวังนะครับให้มากที่สุดในการที่จะเดินทางไปไหนมาไหนอะไรก็ตามเพราะเราไม่รู้ใครเป็นอะไรยังไงหรือไม่ ใช่ไหมก็ต้องเว้นระยะห่างล้างมืออะไรที่ว่าเนี่ยใส่หน้ากากก็สำคัญที่สุดนะอย่าอย่า อย่าปล่อยปละตัวเองก็แล้วกันนะมันได้ช่วยกันไงรัฐผู้ประกอบการและก็ประชาชนทุกคนจะต้องร่วมมือกันขอบคุณ เจ้าของบริษัทนะครับผู้บริหารบริษัทและก็ลูกจ้างพนักงานทุกคนที่ให้การต้อนรับวันนี้เป็นอย่างดียิ่งนะวันนี้เป็นการหารือหลายอย่างด้วยกันทั้งกระทรวงมหาดไทยกระทรวงแรงงาน ว่าเราดูแลอย่างไร อันนี้เป็นเรื่องของของโรงงานใช่ไหมเรื่องประชาชนนั่นก็เป็นสิ่งสำคัญนะขอบคุณท่านผู้ว่าการจังหวัด ขอบคุณทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในระดับจังหวัดต่างๆก็แล้วแต่นะขอบคุณทุกคนนี่แหละคือสิ่งที่มันจะที่เรียกว่า หัวใจดวงเดียวกันลมหายใจเดียวกันเราต้องทำให้ชาติมันสงบ ปราศจากความวุ่นวายและก็ปลอดภัยมีชีวิตอยู่ร่วมกับโควิดไปให้ได้นะวันนี้เราก็พูดคำว่า universal prevention ไปแล้ว วันนี้ก็ถึงขั้นตอนในเรื่องของการใช้ เอ ที เค นะใน พื้นที่เร่งด่วนต่างๆเหล่านี้และวันหน้าแล้วก็ขณะนี้ก็มีก็ประชาชนหลายคนก็สามารถจัดหาซื้อได้อยู่แล้วเพียงแต่ว่ามาตรวจแล้วจะเอาไปไหนแค่นั้นเองเข้าใจไหมนะอันนี้รัฐบาลดูแลพวกนี้วันนี้จะมีการประชุมสบคก็มีหลายเรื่องที่เข้าพิจารณาเลยนะ